สวัสดีครับลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม วันนี้เราก็มี background สวยๆงามๆนะท่านผู้ชม กระเทียมเถานะครับหรือกระเทียมเครือนี่แหละท่านผู้ชมเราก็จะมาพูดกันถึงถึงเรื่องสมุนไพรและก็ วันนี้ อากาศนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับมาเป็นอาทิตย์แล้วท่านผู้ชมที่จังหวัดมหาสารคามอำเภอบรบือเนี่ย ก็จะทำให้อากาศเปลี่ยนแปลงนี้หลายๆคนนะครับอาจจะมีอาการเจ็บคอ เป็นไอนะครับมีมีอาการไอมีน้ำมูกไหล และก็ที่สำคัญนะท่านผู้ชมเป็นหวัดเป็นไข้นี่เรื่องสำคัญมากเดี๋ยวนี้เข้าสังคมนะครับเกี่ยวกับไวรัสหวัดลงคอเนี่ย วันนี้ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคามก็ได้จะได้มาพูดมาคุยท่านผู้ชมนะครับดูเสื้อหนาวสินะครับ และก็ท่านผู้ชมเราก็จะไปดูกันนะครับว่าสมุนไพรที่ อ่าอยู่แถวบ้านผมมีอะไรบ้าง เราก็จะไปดูกันว่าสมุนไพรที่ อยู่ในนี้นะครับสมุนไพรที่เราจะแนะนำเป็นไม้เถานะท่านผู้ชม เป็นไม้เถาแล้วก็เลื้อยไปตามต้นไม้ต่างๆนะครับมากมาย เราก็จะมาพูดกันนะครับว่าสมุนไพรชนิดนี้ก็คือชะเอมเถานะท่านผู้ชมชะเอมเถาวันนี้เป็นอย่างไรอ้าวท่านผู้ชมเคยเห็นไหมนี่นะครับ มันก็จะมีผลเหมือนเขาควายนะครับมีผลเหมือนเขาควาย แต่เราก็จะมาพูดกันนะครับผลนี้สามารถเอาไปต้มกินได้นะครับกินกับน้ำพริกอร่อยท่านผู้ชมน้ำพริกอร่อยแล้วก็ มีสรรพคุณทางยามากมายแต่สำหรับวันนี้ที่เราจะมาคุยกันนี่ก็คือนะครับเกี่ยวกับเถาและก็ใบรากเราก็จะให้ความรู้กันไปพร้อมๆกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรากของชะเอมเถาหรือแม้แต่เถาของชะเอมเถาท่านผู้ชมว่าเขาเอาไปทำอะไรยังไงนะครับผมติดตามไปชมเลยครับ เอาละท่านผู้ชมเราก็ มาได้เห็นแล้วนะครับเถาของชะเอมเถาเป็นอย่างไรหลายๆคนอาจจะยังสงสัยอยู่เอ๊ะ มันทำไมเกิดขึ้นมาลองต้องแตงอย่างนี้นะครับมาลองต้องแตงมาลองต้องแตงเอาละนะครับเราก็จะมาดูเกี่ยวกับสมุนไพรชนิดนี้นะครับซึ่งเป็นไม้เถาท่านผู้ชมอันนี้ก็คือชะเอมเถานะครับชะเอมเถาใบเขามีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับเอาเรามาดูกันชัดๆแล้วกันนะครับ ใบนะท่านผู้ชม นี่นะครับใบ ใบนี้เวลาเอาไปทำนะท่านผู้ชมเราก็จะเอาใบเนี่ย ไปต้มกินนะครับรวมกันกับสมุนไพรหินฟ้าแลบ หรือแม้แต่สมุนไพรอื่นๆในการที่จะมาบำบัดเกี่ยวกับโรคเบาหวาน ได้ด้วยท่านผู้ชมอย่างผักเชียงดาแล้วก็ชะเอมเถาแล้วก็หินฟ้าแลบเนี่ยก็ บำบัดเกี่ยวกับโรคเบาหวานได้ดีเช่นกันถ้าเราเอาไปปะเอาไปผสมกันในการที่จะมา ต้มกินนะครับแก้โรคเบาหวานลดน้ำตาลในเลือดได้อย่างดีท่านผู้ชม อ่าก็จะเห็นมุมมองต่างๆนะครับ ที่เราจะมาให้ความรู้กันวันนี้เป็นการแนะนำนะท่านผู้ชมว่าเถาของเขาเนี่ยแก้อะไรนะครับเถาของเขานี่ก็จะแก้เกี่ยวกับอาการอ่า เจ็บคอนะครับเจ็บคอแล้วก็อ่า เป็นหวัดลงคอท่านผู้ชมนะครับทำให้ชุ่มคอถ้าหากท่านใดเอาไปต้มดื่มทานมันก็จะมีเถานะครับเถาใหญ่ๆเถาเล็กๆก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็เป็นเถาที่ใหญ่พอสมควรนะครับเขาก็จะเอาเถาประมาณนี้ท่านผู้ชมทำการไปต้มดื่มนะครับ เราก็จะเอาตั้งแต่นะครับห้าถึงสิบห้ากรัมนะครับในการไปต้มดื่มต้องแห้งแล้วเท่านั้นนะครับแห้งแล้วถามว่าสดได้ไหมก็ได้ท่านผู้ชมแต่ส่วนมากก็คือเราจะเอาส่วนที่เป็นเถาแห้งแล้วไปทำการตากแดดหั่นเป็นแว่นๆนะครับ สับเป็นแว่นๆแล้วก็ไปตากแดด แล้วก็ไปต้มกินนะครับน้ำต้มเราจะใช้ประมาณหนึ่งลิตรนะท่านผู้ชมเราก็จะกินเป็นชาเลยในการที่นะครับแก้อาการทำให้เจ็บคอในช่วงนี้อาการอากาศเปลี่ยนนะครับ อากาศเปลี่ยนอาการของเราก็เริ่มเปลี่ยนนะครับ เราก็ใช้สมุนไพรชนิดนี้ได้ท่านผู้ชมทีนี้เรามาพูดกันว่าถ้าเราขุดรากถอนโคนเนี่ยเขาจะไปทำอะไรนะครับก็คือมีสรรพคุณทางด้านแก้ไอนะครับโอ้แก้ไอแก้ไข้ได้อย่างดีเช่นกันนะครับในการที่เราใช้รากนะครับแต่เราไม่ขุดละรากถอนโคนท่านผู้ชมเราเอาแค่ใบแล้วก็เถาก็ได้นะครับไปทำการต้มดื่มแก้อาการแก้ไอ แก้เจ็บคอทำให้ชุ่มคอนะครับ ส่วนนะครับส่วนอ่า ส่วนผลของเขานะครับอ่านี่ผลนะครับ เราก็เอาไปต้มกินนะครับต้มกินแล้วก็อ่ามีรสขมๆออกหวานๆนิดนึงท่านผู้ชมว่าขมน้อยนะครับ แล้วก็กินกับน้ำพริกโอ้แซ่บอีหลีสิบอกไห้เด้อครับเด้อ เนี่ยนะครับ วันนี้ลุงโจสมุนไพรนะครับโจฮังนัสสารคามก็ได้เสนอแนะเกี่ยวกับสมุนไพร ที่เป็นไม้แปลกเหมือนกันนะครับชะเอมเถานะท่านผู้ชม คือคำว่าชะเอมเนี่ยหลายๆคนเข้าใจว่าเป็นชะเอมต้นนะครับแต่จริงๆแล้วเป็นชะเอมเถาเราจะใช้เถาเนี่ยแหละท่านผู้ชมในการต้มดื่มนะครับ แก้อาการเจ็บคอทำให้ชุ่มคอเราไม่ต้องเป็นหวัดลงคออีกต่อไปนะครับอันนี้เขาก็จะผสมผสานกันนะท่านผู้ชมเกี่ยวกับเถา เอกระเทียมเถานะครับโอ้เป็นดอกสวยงามท่านผู้ชมอันนี้ก็ คือโจปลูกไว้ทิ้งไว้เลยนะครับมันก็เกี้ยวพันต้นไม้ไปแล้วแหละนะครับ เพื่อที่จะมาถ่ายทำถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับเกี่ยวกับชะเอมเถาท่านผู้ชมว่าผลของเขาเป็นอย่างไรใบเป็นอย่างไรเถาเป็นอย่างไรนะครับส่วนรากก็เหมือนรากไม้ทั่วไปนี่แหละท่านผู้ชม ดูสินะครับมากมาย โอ้นะครับ กินกับน้ำพริกอร่อยอีหลีเด้อสิบอกให้ เนี่ยท่านผู้ชม อันนี้ผลของเขานะ ถ้าเราผลผลเนี่ยประมาณนี้ก็ยังอ่อนๆอยู่ยังกินได้อยู่นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ บางคนก็เอาไปทำแกงเป็นอ่อมก็ได้นะครับ อ่อมใส่ไก่อ่อมใส่เขียดอ่อมใส่กบนะครับ อร่อยอีหลี นะครับ แต่โจไม่กินนะ โจกินแต่ปลานะครับ กับไก่นะครับ เขียดไม่กินกบไม่กิน นะครับ คนอีสานเขากินกันนะครับ แต่ผมจะกินเฉพาะฮวกเท่านั้นนะครับ โอ้ท่านผู้ชมเห็นไหม เนี่ยผลของเขานะครับ อยู่ไกลมากท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวเราจะชักกล้องไปสักหน่อยหนึ่ง เอาเลยเนี่ยสูงๆเลยนะครับ เราก็จะเห็นนะครับ อ่าเห็นเนี่ย โอ้ ผลเขาเยอะนะครับ หน้านี้ออกเยอะนะครับ หน้าหนาว นู่นท่านผู้ชม นู่นนะครับห้อยตองแตงอยู่นะครับ อยู่สูงมากนะครับ สูงมาก เอาละนะครับ หลังจากที่เราได้ดูนะครับ ความสวยความงามนะท่านผู้ชม ว่าใบนี้เขาเอาไปเข้ากับยาก็ได้นะครับ ในการลดน้ำตาลในเลือด เข้ากับสมุนไพรหินฟ้าแลบแม้แต่นะครับ ผักเชียงดานะท่านผู้ชม ใบเขาก็เยอะนะครับ เนี่ยผลเขาก็เกิดขึ้นนะครับ มีมากมาย ชะเอมเถานะครับสำหรับวันนี้นะครับ ในการที่จะมาบำบัดเกี่ยวกับ อากาศเปลี่ยนคือเจ็บคอทำให้ชุ่มคอ ถ้าเราเอาเถาของเขาไปทำการต้มดื่ม นะครับ เถาก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับเถาประมาณนี้ มันมีเถามากมายเราก็ตัดไปได้นะครับ เราก็ต้องดูดีๆว่าเราไปตัดเถาเขาหมดหรือเปล่า อ่าเนี่ย ผลเยอะนะครับ ผลเยอะผลเยอะ ชะเอมเถา แก้เกี่ยวกับโรคเบาหวานนะครับ ลดน้ำตาลในเลือดนะครับ ถ้าเอาเถาไปต้มดื่ม เถาแบบนี้ไปต้มดื่ม ก็จะแก้การเจ็บคอนะครับ เป็นหวัดลงคอ แก้ไข้แก้ไอได้อย่างดีชะงั้นนักแลเลยครับ ชะเอมเถา ท่านผู้ชมก็ได้เห็นได้ทราบกันแล้วนะครับสำหรับเช้านี้นะครับ เกี่ยวกับชะเอมเถานะครับเขามีผลเป็นอย่างไรท่านผู้ชม และก็ มีมากมายนะครับ ใบเราก็ใช้ประโยชน์ได้ ผลเราก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับ ในการแกงอ่อม แกงอ่อมไก่อ่อมกบอ่อมเขียดอ่อมปลานะครับ จิ้มกับน้ำพริกก็ได้นะครับ ต้มลวกกินกินกับน้ำพริกนี่ได้ดี ส่วนใบนะท่านผู้ชมเราก็ได้คุยกันเป็นเบื้องต้นแล้วนะครับ ใบนี้เขาก็จะไปเอาไปเข้ากับสมุนไพรอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นหินฟ้าแลบ ไม่ว่าจะเป็นผักเชียงดาในการฆ่าน้ำตาลนะครับ ลดน้ำตาลในเลือดของเราได้อย่างดีท่านผู้ชม นะครับ ซึ่งเป็นไม้เถาที่มีคุณค่าเช่นกันนะครับ ก็ได้เห็นมุมมองต่างๆนะครับ มุมมองต่างๆนะครับ วันนี้เราก็ให้ความรู้กันนะครับว่าเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับหน้าหนาวเนี่ยนะครับ เราก็ได้มา อ่า บอกกล่าวกันนะครับว่าเป็นอย่างไร ดูสินะครับ สวย ชะเอมเถาช่วยลดน้ำตาลในเลือด แก้ไอเจ็บคอ แก้หวัดลงคอและมีเสมหะนะครับ ได้อย่างชะงัดนักแล ซึ่งเอาเถาทำการต้มดื่มทำให้ชุ่มคอจริงๆ ท่านผู้ชม อากาศเปลี่ยน รักษาสุขภาพทุกคนนะครับ สวัสดีครับ อ่าติด กดติดตามนะครับ กด ติดตามกดกระดิ่งนะครับ โจฮักนะสารคาม และก็ ลุงโจสมุนไพร กัดกินก่อนเนาะ เขาก็ออกขมๆหวานๆท่านผู้ชม เหม็นเขียวนิดนึง แต่ถ้าทำการลวกต้มดื่มกินเนี่ยไอ้ต้ม ต้มต้มเอาไปต้มกินกับน้ำพริกเนี่ยอร่อยมากนะครับ น้ำพริกปลาเผาปลา ย่างอะไรก็แล้วแต่นะครับโหแบบ สุดยอดนะครับ ชะเอมเถาครับผม สวัสดีครับ สิบอกให้